สวัสดีนะครับ ชาวเว็บบ้านหรรษา .com นะครับ วันนี้แอดมินนะครับจะมา แนะนำโปรแกรม UPA นะครับ 1.3 นะครับ ใช้สำหรับเขียน EEPROM และ แก้ไขเลขไมล์นะครับ สมาชิก VIP นะครับ สามารถเข้าไปที่ห้อง VIP เลือกดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ไฟล์หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ แอดมินได้ปรับแต่งมาให้ วิธีลงได้ ง่ายและสะดวกนะครับ เข้ามาก็ ดาวน์โหลดไปนะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้ ไฟล์ มา 1 ตัวนะครับ เราไปขั้นตอนต่อไปนะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้ไฟล์ WinRAR มานะครับ ให้ทำการ คลิกนะครับ แล้วก็แตกไฟล์ไว้ที่ไหนก็ได้นะครับ ตอนนี้ใส่รหัสผ่าน บ้านหรรษานะครับ กรอก เข้าไปนะครับ นัดแตกไฟล์นะครับ เมื่อเราดาวน์แตกไฟล์เสร็จแล้วนะ เราจะได้โฟลเดอร์ขึ้นมา1ตัวนะครับ ก็ให้ทำการ install โปรแกรมมาก่อนนะครับ ติดตั้งง่ายครับ แอดมินได้เรียบเรียงไว้แล้วนะครับ ติดตั้งไปเลยครับ อย่าลืมปิดแอนตี้ไวรัสก่อนนะครับ แล้วก็ติดตั้งเสร็จก็ตั้งค่าใหม่นะ นี่เข้าไป ลงคีย์นะครับ แค่ คลิกอย่างเดียวนะครับทำตามขั้นตอนนะครับทำตามคลิปได้เลยครับ Yes or นะครับ เพียงแค่นี้นะครับ เราก็จะ ติดตั้งโปรแกรมเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราต้องไป ตั้งค่า driver ก่อนนะครับ เมื่อเราเปิดมาครั้งแรกนะครับ ส่วนมากก็จะเชื่อมต่อสาย USB ยังไม่ได้นะครับ เชื่อมต่อ กับ ตัวโปรแกรมไม่ได้นะครับ เพราะว่า driver ยังไม่สมบูรณ์นะครับ ไปเช็คที่ driver นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีเครื่องหมาย ตกใจนะครับที่ driver UPA นะครับ ให้เราทำการอัปเดต driver นะครับ วิธีอัปเดตก็ทำตามในคลิปวิดีโอได้เลยนะครับ เลือก browse ไปที่ โฟลเดอร์ driver ของเรานะครับ ไปเลือก browse นะไปที่ drive C นะครับ drive C แล้วโปรแกรม x86 นะครับ โฟลเดอร์นะครับ โปรแกรม x86 นะครับ ไปตามคลิปเลยนะครับ เลือกไปนะครับ ไปที่ Driver นะครับ แล้วก็เลือกให้ตรงกับOS ของเรานะครับ Windows นะครับ Windows อะไรนะครับ Windows 11 ก็ใช้ได้นะครับ ของแอดมินทดสอบแล้วนะครับ แล้วคลิกไปนะครับ กด install นะครับ ขึ้นแบบนี้แสดงว่าลง driver สำเร็จนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราทำการอัปเดต driver เสร็จนะครับพอมาลองเปิดโปรแกรมใหม่นะครับ เสียบสายนะครับ เสียบสายนะเปิดครั้งแรกนะครับ ให้ลงคีย์ใหม่นะครับ เลข1นะครับ user 1 แล้วก็ password 1นะครับ ครั้งแรกนะครับ เปิดโปรแกรมครั้งแรกก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็ activate นะครับ แสดงว่าเราทำการติดตั้งโปรแกรมเสร็จสมบูรณ์ครับ สังเกตดูข้างล่างนะครับ driver จะขึ้นให้เรานะครับ เชื่อมต่อได้นะครับ แสดงว่าเราพร้อมที่จะใช้งานแล้วนะครับ แล้วเราก็เลือกไฟล์เลือก read write ได้เลยนะครับ เลือกอ่านไฟล์แก้ไขแล้วก็ read write นะครับ การใช้งานก็ การติดตั้งโปรแกรมก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนการใช้งานสมาชิก ก็ต้องทดสอบกันนะครับผม ยังไงก็ขอบพระคุณนะครับที่รับชมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้แอดมินได้ทำคลิปดีๆ แบบนี้มาให้นะครับ สวัสดีครับผม